ชัยธวัชยืนยันสสก้าวไกลไม่มีความเชื่อมโยงกับคนในป่ารอยต่อซื้อตัวโหวตเป็นนายกตอกกับวิธีการดูดคงทำไม่สำเร็จเหตุประชาชนไม่ยอมรับแฉมีหลายพรรคติดต่อมาส่วนคดียุบพรรคเชื่อยังมีโอกาสชนะหวังศาลรัฐธรรมนูญมีมติเปิดไต่สวนพรุ่งนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่พรรคก้าวไกลนายชัยธวัชตุลาธนสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงการประชุมพิจารณาคดีล้มล้างการปกครองของพรรคในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ว่าหลังจากนี้จะมีกระบวนการอย่างไรต่อซึ่งหลังจากที่เราได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาไปแล้วฝ่ายกฎหมายพรรคก้าวไกลได้ไปยื่นขอให้เปิดการไต่สวนและบัญชีรายชื่อพยานที่เราเสนอไปในแต่ละประเด็นข้อต่อสู้ก็ต้องรอวันพรุ่งนี้ศาลจะเห็นว่ามีความจำเป็นจะต้องมาไต่สวนเพิ่มเติมหรือมีการเรียกพยานเพิ่มเติมอีกหรือไม่นายชัยธวัชกล่าวต่อว่าเราคาดหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้มีโอกาสต่อสู้คดีอย่างเต็มที่โดยมีการเปิดไต่สวนเรียกพยานเพิ่มเติมโดยพยานที่ยื่นไปนั้นมีจำนวนมากเพราะข้อต่อสู้มีอีกหลายประเด็นประเด็นไหนที่เราเห็นว่าจะมีการเรียกพยานเพิ่มเติมก็เสนอไปเมื่อถามว่า feedback ที่พรรคก้าวไกลแถลงมีการวิเคราะห์กันว่าพรรคก้าวไกลใส่เต็มข้อแสดงว่ารู้อยู่แล้วว่ารูปแบบของการตัดสินนั้นพรรคถูกยุบใช่หรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่าเป็นปกติของการต่อสู้ที่เราไล่การต่อสู้ตั้งแต่ประเด็นเรื่องใหญ่ๆลงไปเรื่อยๆไม่ได้เป็นเรื่องการซัดเต็มข้อ แต่คิดว่าเป็นประเด็นทางกฎหมายมีประเด็นที่เราสามารถต่อสู้ได้เราก็ทำไมเราก็เสนอไปเรื่องไหนที่เราเห็นว่ามีการวินิจฉัยข้อเท็จจริงใหม่ก็เสนอไปส่วนเรื่องการตรวจสอบสสงูเห่าในพรรคนายชัยธวัชกล่าวว่ามีความพยายามที่จะติดต่อสสจากพรรคก้าวไกลตนก็ยอมรับว่ามีจริงและไม่ใช่เรื่องใหม่เราก็ทราบข้อมูลนี้มาตลอดต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนแต่จนถึงตอนนี้ตนก็คิดว่าเราไม่ได้กังวลอะไรเชื่อมั่นและมั่นคงในทางอุดมการณ์รวมถึงซื่อตรงต่อความไว้วางใจของประชาชนที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลเหนือสิ่งอื่นใดประเด็นสำคัญกว่าคือการที่เรายังมีโอกาสชนะในการต่อสู้คดียุบพรรคเมื่อถามว่าภาพใหญ่ตอนนี้เหมือนมีเกมที่ทำให้พรรคก้าวไกลถูกยุบและจะได้ดูดสสงูเห่าไป เพื่อไปโหวตนายกรัฐมนตรีขั้วตรงข้ามโดยการล้มนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนายชัยธวัชระบุว่าเรื่องนี้อาจต้องแยกออกมาจากการยุบพรรคซึ่งเป็นการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์การเมืองก็ว่ากันไปแต่สถานการณ์นั้นยังไม่มาถึงเมื่อถามว่าช่วงที่พรรคก้าวไกลออกมาพูดเรื่องงูเห่าเป็นช่วงเดียวกับที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงคนในบ้านป่าพอดีมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่สสพรรคก้าวไกลจะถูกดูดจากคนในบ้านป่านายชัยธวัชกล่าวว่าน่าจะไม่เกี่ยวข้องกันน่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับนายทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะเพราะข้อมูลที่ตนมีความพยายามดูดสสพรรคก้าวไกลมาจากหลายพรรคซึ่งเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเมื่อถามย้ำว่า <coughs> ใหม่เมื่อถามย้ำว่าสสพรรคก้าวไกลอาจถูกดูดไปโหวตนายกรัฐมนตรีอีกรอบนายชัยธวัชระบุว่าวิธีการนี้ไม่น่าจะสำเร็จเหนือสิ่งอื่นใดตนคิดว่าพี่น้องประชาชนในปัจจุบันไม่ได้ยอมรับวิธีการทำงานการเมืองแบบนี้อีกแล้วต่อให้มีการดูดสสตนคิดว่าก็ยิ่งทำให้ไม่ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนในระยะยาวเมื่อถามว่ามีรายงานว่าสสที่ไปได้ค่ารถกลับมาด้วยนายชัยธวัชตอบทันทีว่าไม่ทราบเมื่อถามย้ำว่ารู้ตัวใช่หรือไม่ว่ามีใครบ้างนายชัยธวัชกล่าวว่าสสก็มาเล่าให้ฟังตลอดว่ามีใครจากไหนพรรคไหนคนไหนบ้างที่มาติดต่อมีข้อเสนออะไรก็ติดตามตลอด อย่าเพิ่งไปสรุปแบบนั้นผมแค่บอกว่าในความจริงมีความพยายามเยอะจากหลายพรรคการเมืองด้วยรวมถึงแม้กระทั่งจะเสนอให้ย้ายไปอีกพรรคการเมืองใหม่ก็มีอยู่หลายโมเดลหลายกลุ่มแต่ว่าอย่าเพิ่งไปสรุปว่าใครเห็นแก่ประโยชน์เฉพาะหน้าส่วนบุคคลเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนายชัยธวัชกล่าวส่วนจะมีวิธีตอบโต้อย่างไรเพราะอาจจะทำให้ลูกพรรคใจอ่อนนายชัยธวัชร้องโอ้ไม่มีความจำเป็นเพราะสุดท้ายพรรคการเมืองไหนที่ทำงานแบบนี้ก็จะไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนช่วงสุดท้ายของการสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวพยายามถามว่าพรรคไหนบ้างนายชัยธวัชยิ้มพร้อมกล่าวว่าหลายพรรคอย่าเพิ่งลงรายละเอียดเลยส่วนที่จะมีการฝากเลี้ยงหรือไม่ตนยังไม่แน่ใจแต่ก็คิดว่าจะมีประโยชน์อะไร